เฮ้ย เรื่อง ยัง เยี่ยไปจัดการมันหลบนะ การเลย แค่นั้นอ่ะ เอ๊ะจัดการเลยมีแค่นั้นอ่ะ
อ่ะน้องพอไลฟ์สดอยู่อย่าส่งเสียงดัง เสียงออกแล้ว เสียงออกแล้ว ภาพออกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีรอบบ่ายของวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เฒ่าเผาถ่านกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากบักแคน บักแควน หรือภาษาทาง ทั่วไปจะเรียกมะแขว่น มะแขว่น มะแขว่นนะครับ เป็นภาษาทางเหนือนะครับ เป็นพืชทางเหนือ มะแขว่น มะ มะแขวน มะแขว่นนะครับผม นะครับ อันนี้ทั้งก้านนะครับ ทั้งก้านทั้งเม็ดรวมกัน หนักประมาณ ห้ากิโล โดยประมาณประมาณ ห้ากิโล แบ่ง สั่งมา สิบกิโล สั่งมา สิบกิโล แบ่งทดลองกันกัน คนละครึ่งกับ กลุ่มพี่น้อง สามสวนม่วนซื่น ลูกศิษย์อาจารย์ปัญญา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เจ้าของหอกันน้ำมันหอมระเหยตายักษ์ หมายเลข หกเจ็ดทับสี่ห้าห้าห้า นะครับ หรือถ้าเป็นเลข ที่ใช้ธรรมดาก็คือ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ วันนี้ ช่วงบ่ายมาถ่ายให้ดูก่อนที่จะยุติการกลั่นในวันนี้ เพราะเก็บน้ำมันเก็บ Hydrosol ไปแล้วขวดนี้ขวดที่เจ็ด ขวดที่เจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งก็เป็นขวดน้ำขนาดใหญ่จุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ขวดที่เจ็ดนะครับ กลิ่นเริ่มจางนะฮะ ยังมีกลิ่น มะแขว่นอยู่แต่กลิ่นเริ่มจางก็จะยุติการกลั่นในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็จะ ทดลองดมดูกากของมะแขว่นที่อยู่ใน หม้อต้มว่ายังมีกลิ่นหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับผม อ๋อ ก็รายงานให้ดูว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่สุดยอดมาก ถ้าเท่าวัฒนจะพูดว่าคือมหัศจรรย์เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยกลั่นมาก่อนว่า มันจะได้น้ำมันหอมระเหยมากมายขนาดนี้ แต่ที่กล้าพูดว่ามันเป็นน้ำมันหอมระเหย ก็เพราะว่า มันมีคุณสมบัติเป็นน้ำมันที่มีโมเลกุล เบากว่าของเหลวหรือน้ำ เพราะฉะนั้น ที่ชื่อว่าน้ำมันแล้วมันจะแยกออกจากน้ำนะครับ แล้วมันจะมีน้ำหนักเบา โมเลกุลมันจะเบา มันจะลอยอยู่เหนือของเหลวหรือลอยอยู่เหนือน้ำเห็นนะครับเนี่ยครับ เห็นนะครับเนี่ย นี่คือนี่คือ Hydrosol หรือของเหลวอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยเลยขึ้นมานี้ โอ้ลืมบอกว่า ให้ ลืมบอกน้องเอ้ยลืมไปว่าให้คอยรดน้ำที่ ที่ผ้าที่ขวดด้วย ร้อน ไอของ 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 แก๊สจากเตานะครับขึ้นมา ลอยขึ้นมาปะทะกับชั้นที่วางขวดเก็บร้อนต้องเฒ่าเผาถ่านใช้ผ้าวางรองเอาไว้แล้วก็ วางรองเอาไว้แล้วก็ ไฟน้ำพรมนะครับ ร้อน นะครับ สิ่งที่ให้เห็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เห็นเป็นเส้นเป็นทางไหลลงมาจากข้างบนลงข้างล่างนะครับสังเกตนะครับ สังเกตนะครับนั่นก็คือของเหลวที่ยังมีน้ำมันหอมระเหย ของเหลวที่ได้จากการกลั่นนะครับของเหลวที่ได้จากที่เกิดจากการ กลั่นหรือควบแน่นที่เกิดจากการควบแน่น ควบแน่นไอ ไอที่เราต้มกันเพราะว่ากระบวนการกลั่นของเฒ่าเผาถ่านหรือกลั่นด้วยหอกลั่นน้ำมันหอมระเหยตะยัก เป็นกระบวนการกลั่นที่เรียกว่ากลั่นด้วยไอน้ำหรือศัพท์ภาษาฝรั่งเรียก steam distillation นะครับคือการกลั่นด้วยไอน้ำ ใช้ไอน้ำ หุงอบ ให้วัตถุดิบที่เราจะกลั่นนั้นสุกจนคายกะคายสารประกอบสารอินทรีย์ สารประกอบสารอินทรีย์น้ำมัน หอมระเหยออกมาแล้วก็ลอยมาตามไอแล้วเอาไอมาควบแน่นเป็นของเหลว ของเหลวที่ได้จะมีน้ำหนัก หนักกว่าน้ำมันนะครับพอหยดลงมาที่น้ำมันก็จะทิ้งดิ่ง ลงมาที่ข้างล่างเลยครับ เห็นไหมครับ จะไม่เติมความสูงขึ้นไปนะครับจะไม่เติมความสูงขึ้นไป พอได้ของเหลวมาของเหลวที่มีสารอินทรีย์สารประกอบสารอินทรีย์ต่างๆมากมายนะ นับร้อยนับพันนั้น แล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยผสมอยู่เนี่ย มันยังไม่แยกออกตัวออกจากกันทั้งหมดเนี่ย เอ่อ มันจะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำมันที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับมันจะทิ้งทิ้งตัวดิ่งลงไปที่พื้นข้างล่างที่เป็นของเหลวที่เป็น Hydrosol อยู่ ที่มีลักษณะเป็นน้ำแต่เราไม่เรียกว่าน้ำนะครับเราเรียกว่า Hydrosol เพราะว่ามันมีสารอินทรีย์สารประกอบอีกนับร้อยนับพันไปนักวิจัยเขาบอกมีเยอะแยะนับเป็นร้อยๆเป็นพันๆนะครับแล้วก็มีน้ำมันหอมระเหยผสมอยู่มันจะหนัก มันจึงทิ้งดิ่งลงไปเห็นได้ชัดเจนนะครับมันจะทิ้งดิ่งลงไปเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะทิ้งดิ่งลงไปจากข้างบนไปข้างล่าง มันไม่ มันไม่ใช่ว่าไหลลงมาแล้วก็สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นนะครับ ระดับสูงเต็มที่ก็จะอยู่แค่นี้เนี่ยเพราะว่า เมื่อ เมื่อน้ำมันหอมระเหย มันมีปริมาณมากเพิ่มขึ้นเมื่อขึ้นเพิ่มขึ้น มวลของมวลน้ำหนัก ของน้ำมันหอมระเหยแม้ว่าโมเลกุลจะน้ำหนักเบากว่าของเหลว แต่ปริมาณมันมากขึ้นเรื่อยๆ สะสมมากขึ้นมากขึ้นน่ะมันก็สามารถรวบรวมน้ำหนักกด กด Hydrosol ให้ต่ำลงไปต่ำลงไปต่ำลงไประดับน้ำล้นเกินนะครับต่ำกว่าระดับ Hydrosol ล้นเกินขึ้นไปอีก Hydrosol จะอยู่ต่ำลงไปเกือบถึงจุดข้างล่างแล้ว นะครับ แต่ที่พูดได้ยืดยาวพูดให้รู้ว่าให้เห็นภาพเลยเนี่ยให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า ของเหลวที่ควบแน่นมาจากหอกลั่น ที่เรียกว่าคอนเดนเซอร์คอนเดนเซอร์ ที่ ของเหลวที่ควบแน่น ที่เกิดจากไอถูกควบแน่นให้เป็นของเหลว ไหลลงมาเป็นของเหลวเนี่ยแทนที่มันจะเพิ่มความสูงขึ้นไปที่ปากขวดมันไม่เพิ่มนะครับ มันมีน้ำหนักมากกว่ามากกว่าน้ำมันมากกว่าน้ำมันหอมระเหย มันจึงทิ้งดิ่งตรงแนวลิงลงมาเลยครับทิ้งลงไปทิ้งลงไป แล้วก็ลงมาสะสมที่อยู่ข้างล่างข้างล่างหลังจากนั้นน้ำมันหอมระเหยก็จะแยกตัว น้ำมันหอมระเหยก็จะค่อยๆแยกตัวแยกตัวแยกตัวออกจากของเหลว น้ำมันหอมระเหยก็อย่างที่พูดหรือทางหลักวิชาการหรือวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วว่า โมเลกุลของน้ำมันหอมระเหยมันจะเบา เพราะฉะนั้นมันก็จะแยกตัวมาแล้วก็ลอยอยู่เหนือน้ำลอยอยู่เหนือของเหลว แต่สารอินทรีย์สารประกอบอื่นๆที่นับร้อยนับพันชนิด ที่ถูกกลั่นออกมาถูกสกัดออกมาจากกระบวนการการกลั่นด้วยไอ้น้ำเนี่ย มัน มันจะไม่แยกตัวมันจะเป็นสารแขวนลอยที่ผสมอยู่ในของเหลวผสมอยู่ใน Hydrosol ผสมอยู่ Hydrosol แต่มันมีโมเลกุลขนาดเล็กๆของน้ำมันหอมระเหยผสมอยู่ Hydrosol จึงมีกลิ่นหอมอยู่นิดๆพอดีพอดีกำลังเคลือบเคลิ้มกำลังใส่ ใส่ diffuser เครื่อง เครื่องพ่นเครื่องพ่นละอองน้ำ เขากำลังเป็นกระแสกำลังฮิตเครื่องพ่นละอองน้ำเรียกว่าอีเอ่อเรียกอะไร ultrasonic diffuser ใส่เข้าไปพ่นออกไปฟองนี่กลิ่นจะนุ่มนวล ละมุน โอ้ยเคลิ้มหลับนะครับ อ่ะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องกลิ่นพูดถึงความ วิทยาศาสตร์เห็นได้ชัดๆถ่ายให้ดูว่าของเหลวเมื่อถูก เมื่อไอถูกควบแน่นเป็นของเหลวแล้วทำไมมันไม่เพิ่มความสูงขึ้นไปข้างบน ทำไม มันจึง ข้างบนหนึ่งมีแต่น้ำมันแล้วของเหลวหรือ Hydrosol ทำไมถึงอยู่ข้างล่างก็เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับพิสูจน์ได้เห็นนะครับไม่ใช่แสดงไม่ใช่เอาอะไรไปอัดมันนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์เลยครับ ฮะมันจะทิ้งลงไป มันหนักครับมันหนักกว่าน้ำมันของเหลวมันหนักกว่าน้ำมัน พิสูจน์ได้เห็นว่ามันหนักมันหนักกว่าน้ำมันครับมันหนักกว่าน้ำมันพอไปถึงพื้นล่าง พอลงมาถึงพื้นล่างพื้นที่ ความสูงสุดของของเหลวหรือของ Hydrosol เนี่ยมาถึงจุดเนี้ย น้ำมันหอมระเหยที่ผสมมากับของเหลวที่ไหลดิ่งไหลดิ่งลงมาเนี่ยก็เริ่มแยกตัวออก เริ่มตีตัวออกห่างเริ่มแยกออกเพราะ เบามันเบา ส่วนสารอินทรีย์อื่นสารประกอบอื่นสารแขวนลอยยังผสมอยู่ในของเหลวหรือชื่อแทนสารอินทรีย์สารประกอบต่างๆที่ถูกสกัดออกมา อ่าไม่ต้องไปพูดถึงรายละเอียดขนาดนั้นพูดถึงแค่ว่า ทำไมของเหลวหยดออกมามันจึงทิ้งตัวดิ่งลงไปข้างล่างเลยอะทำไม อ๋อคำตอบก็บอกเลยว่ามันหนัก มันหนัก แต่พอทิ้งตัวลงไปถึงรวมกันถึงอยู่ข้างล่าง แตกตัวมาแล้วก็ลอยสูงขึ้นมาลอยสูงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็มาเพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณของน้ำมันหอมระเหยให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ส่วนของเหลว ก็จะอยู่ระดับนี้แล้วน้ำมันหอมระเหยที่มากขึ้นมากขึ้นในพื้นที่หน้าตัด เล็กแคบลงอย่างเงี้ย มันก็สะสมในเชิงปริมาณของน้ำหนัก มันก็ มันก็มีเป็นปริมาณเพิ่มมากขึ้นมันก็เอาชนะ มันก็เอาชนะแรงต้านของของเหลวที่ว่าหนักกว่าก็คือน้ำหรือของเหลวก็แล้ว ปริมาณของน้ำมันที่มันเพิ่มปริมาณมากขึ้น ในขณะที่ของเหลวน้อยน้ำมันมาก น้ำมันก็สะสม สะสมตัวเองในเชิงปริมาณของน้ำหนัก กด กด กดของเหลวให้ต่ำลงต่ำลงต่ำลงของเหลวก็จะถูกไหลออกมาเก็บนะครับ เราออกแบบไปอย่างนี้มันก็จะไหลออกมาขึ้นมาจากท่อข้างล่างนะครับไหลขึ้นมาแล้วก็มาลงท่อนี้แล้วก็มาเก็บที่ขวด ลงมาเก็บที่ขวด Hydrosol เลยครับเนี่ย นี่ครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นเพราะว่าอันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ปกติธรรมดาธรรมดาไม่น่าตื่นเต้น แต่ที่น่าตื่นเต้นก็คือนี่แหละครับที่มันเยอะเหลือเกินวันนี้เยอะมาก เยอะมากแค่นั้นยังไม่พอยังได้เห็นภาพที่ปรากฏที่ยืนยันได้อย่าง เป็นเขาเรียกอะไรรูปธรรมอ่ะ ที่ยืนยันได้อย่างไม่ต้องไปมโนไม่ต้องคิดว่าคาดว่าอาจจะสงสัยได้ยินมาได้ฟังมา ได้เห็นกับตาชัดๆเลยว่า พอของเหลวมันไหลลงมาเนี่ยแทนที่มันอยู่ตรงนี้สูงขึ้นสูงขึ้นมันทิ้งดิ่งลงมาเห็นเลยครับทิ้งดิ่งลงมาทิ้งดิ่งเพราะมันหนักไง มันหนัก พอมันหนักมันก็ ลงมาข้างล่างรวมตรงนี้พอมันลงมาข้างนี้มันก็มารวมกันอยู่ข้างล่างนี้แต่น้ำมันหอมระเหยมันเบากว่ามันก็แยกตัว แยกตัวลอยขึ้นมาแล้วก็มาสะสมปริมาณทีนี้ สะสมสะสมสะสมไว้ตั้งแต่เช้าที่เริ่มกันประมาณเกือบ น้องจำได้ไหมเราเริ่มกันประมาณกี่โมงน้อง เออข้างหลังอย่าลืมดูนาฬิกาด้วยก็ลืมนาฬิกา ครับก็ตั้งแต่ก่อนเที่ยงอ่ะถึงเวลานี้ก็สะสมมาในปริมาณที่มากมากกว่า มากกว่าพืชทุกชนิดที่เฒ่าเผาถ่านกลั่นมานะครับมากกว่าใบมะกรูด มากกว่าตะไคร้มากกว่าทุกชนิดอ่ะแต่กันมาแต่เกิดมาดีกว่าอย่าว่าแต่กันเลยแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยทำนี่แหละ เยอะครับไม่รู้ว่าจะมีพืชอะไรที่ ที่ ห้ากิโลใส่ลงไปห้ากิโลและได้น้ำมันหอมระเหยเยอะขนาดนี้ ยังต้องพิสูจน์ยังต้องหามาต่อไปนะครับผม เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะยุติการกันในวันนี้ ก็เลยมาเก็บภาพมาเก็บภาพมาถ่ายสด แล้วก็ถ่ายในมุมแนวตั้ง ปกติถ้าว่าถ่ายจะถ่ายในมุมแนวนอน นี่ถ่ายในมุมแนวตั้งเพื่อให้เห็นเลยครับให้เห็นกันจะจะกันไปเลย อ่าพี่น้องสามสวนดูอยู่เปล่า อ่าวิจารณ์หน่อยดิว่า พอที่จะสู้กับที่สามสวนกันเมื่อวันก่อนนี้ได้ไหมวันนี้สามสวนเอาเฉพาะที่กันเมื่อครั้งก่อน เอามาตากแดดแล้วก็เอามากั่นซ้ำอีกทีหนึ่งวันนี้นะครับก็ได้น้ำมันหอมอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะครับผม ก็ขอขอพูดซ้ำใน ในในความเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องธรรมชาติก็คือของเหลวจะมีน้ำหนัก มากกว่าน้ำมันหอมระเหยน้ำมันหอมระเหยจะมีน้ำหนักเบากว่าหรือโมเลกุลของน้ำมันหอมระเหยจะ เบากว่าโมเลกุลของของเหลวนะครับ พอไอถูก ถูกควบแน่นเป็นของเหลว แล้วก็ไหลลงมาทีนี้ไหลลงมา แต่นี้มันจะสะสมเหมือนเราตักน้ำใส่ ใส่ตุ่มก็คือข้างล่างก็เต็มขึ้นมาพอเทลงไปมันก็เต็มขึ้นเต็มขึ้นแต่นี่มันไม่เต็มไม่เต็มขึ้นครับมันอยู่แค่นี้แหละครับ แล้วมันก็ไหลดิ่งทิ้งตัวดิ่งลงมาเลยเหมือนเราโยนหินลงน้ำเลยครับจมดิ่งลงมาเลยเหมือนก้อนหินเลย เหมือนเราโยนก้อนหินลงน้ำมันหนักครับมันก็จมดิ่งลงมา ลงมารวมกันอยู่ที่ข้างหลังที่เห็นที่สีอย่างนี้ก็เป็นของเหลวเป็น Hydrosol พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ การแยกตัวกันระหว่าง Hydrosol ระหว่างของเหลวกับน้ำมันก็เกิดขึ้นณที่จุดนี้ อ่าก็เข้าไปสู่ ธรรมชาติเดิมก็คือน้ำมัน หอมระเหยมีโมเลกุลที่เบา แยกตัวมาแล้วแทนที่จะตกหรือต่ำลงไปในของเหลวก็ลอยขึ้นมาสะสมข้างบนสะสม ในขณะที่สะสมปริมาณในเชิงปริมาณขึ้นมาขึ้นมาก็สะสม ในเชิงน้ำหนักไปด้วยน้ำหนักก็สะสมไปด้วย ยิ่งมากเท่าไหร่น้ำหนักก็จะสะสมขึ้นแล้วก็กด เอาเอาชนะแรงต้านของของเหลว กดให้ต่ำลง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  ต่ำลงจนกว่าที่น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในมะแขว่นหรือที่อยู่ในพืชที่เรากัน มันหมดจริงๆอ่ะหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะไม่มีน้ำมันหอมระเหยออกมาอีกแล้ว คราวนี้มันก็จะมีแต่เราเติมน้ำลงไปเท่าไหร่ น้ำเดือดมันก็จะเป็นไอขึ้นมาแล้วก็ไอผ่าน วัตถุดิบไอผ่านมะแขว่นแล้วมากันอาจจะมีสารอินทรีย์อาจจะมีสารประกอบออกมาด้วยแต่ว่าน้ำมันหอมระเหยเริ่ม เริ่มเริ่มน้อยลงหรือเริ่มหมด เพราะตามตำราอาจารย์ปัญญาบอกว่าน้ำมันหอมระเหยจะมีออกมาในช่วงแรก มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยช่วงแรกนี่อาจจะเป็นช่วงเท่าไหร่ช่วง ช่วงชั่วโมงแรก ช่วงสองลิตรแรกช่วงสามลิตรแรกเนี่ยคำว่าช่วงแรกนี้จะเป็น ช่วงที่น้ำมันหอมระเหยออกมามากมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเหลวที่ได้ แต่พอต่อไปต่อไปก็จะได้แต่ของเหลวหรือ Hydrosol แล้วก็น้ำมันหอมระเหยก็จะเริ่ม ลดลงน้อยลงน้อยลง นะครับแต่เราไม่รู้หรอกว่า มันมันลดลงหมดหรือยัง มันหมดหรือยังอะไรเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือจิ้มหรือวัดว่าเฮ้ยน้ำมันหอมระเหยตอนนี้หมดแล้วนะไม่มี แต่ให้ดูวันนี้ให้ดูในสิ่งที่มัน มันอัศจรรย์ก็คือใช้คำว่าอัศจรรย์มากก็คือ ปริมาณมันเยอะเยอะเหลือเกินเยอะมากครับเยอะมาก สมาชิกท่านไหนที่สนใจน้ำมันหอมระเหยจาก มะแขว่นบักแคน เฒ่าเผาถ่านก็เอาผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เฒ่าเผาถ่านได้ได้เอาคลิป เผยแพร่ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ว่าด้วยน้ำมันหอมระเหย จากมะแขว่นมาเผยแพร่ ให้สมาชิกได้ดูกันว่ามันมีคุณสมบัติอะไรมีประโยชน์อะไรแล้วก็ ในงานวิจัยของ ของคณาจารย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็บอกว่ามันมีผลต่อ การ สุคนธบำบัดหรือบำบัดด้วยกลิ่นหรืออโรมาเทอราปีนะครับผม ครับ ก็ มาถ่าย ถ่าย ปิด สำหรับช่วงการกลั่น ของ วันนี้ของมะแขว่นในวันนี้ ก็ ก็คงจะยุติเพียงเท่านี้ยินดีนะครับยินดีถ่ายทอดยินดีแลกเปลี่ยนยินดีรับฟังความคิดเห็น สมาชิกหรือใครท่านใดสนใจ ทำแบบบ้านๆแบบชาวบ้านแต่แต่ไม่ใช่ทำแบบมั่วซั่วแต่ทำแบบ ถึงจะบ้านๆแต่ว่า มีความเป็นวิทยาศาสตร์มีความทันสมัยมี ผมพยายามจะพูดให้เป็นภาษาไทยไม่อยากจะใช้ภาษาต่างด้าวที่บอกว่าเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นวิทยาศาสตร์มีความทันสมัยมีการใช้เครื่องมือที่ ที่ ที่ระดับอุตสาหกรรมใช้อะ ที่ระดับอุตสาหกรรมใช้แต่ มีการปรับปรุงมีการพัฒนา ให้สะดวกให้ง่ายให้สะดวกต่อระดับชาวบ้านใช้ นะครับแต่ว่าหลัก หลักกระบวนการทำงานหรือขั้นตอนการทำงานนี้ อาจจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออุตสาหกรรม แต่อุปกรณ์แต่ กระบวนการอุปกรณ์การทำงาน ออกแบบมาเพื่อให้ชาวบ้านชาวบ้านสามารถทำได้เข้าใจได้ง่ายแล้วก็ใช้คำพูดแบบง่ายๆที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยพูดแบบ ที่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์จ๋าเลยอะ ซึ่งจะต้องใช้ภาษาไทยหนึ่งคำภาษาอังกฤษสิบคำเพื่อที่จะพูดให้มันดูดีดู ดูดีดูมีค่าดูมีความรู้อะ แต่ถ้าเผาถ่านพยายามที่จะพูดโดยไม่มีภาษาต่างด้าวให้รู้เนี่ยครับมันก็คืออย่างนี้ ครับไม่ต้องไปพูดคำว่าเวทไม่พูดคำว่าโหลด ไม่ต้องคำว่าพูดอะไรพูดอย่างนี้เลยครับนี่คือมันหนักครับมันหนัก พอมันเป็นของเหลวมันหนักกว่าน้ำมันมันก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยทิ้งดิ่งลงมารวมข้างล่าง พอมาอยู่จุดนี้มันก็เพิ่มไม่ได้แล้ว พอมาอยู่จุดนี้ปุ๊บน้ำมันหอมระเหยที่มัน มันเบากว่าโมเลกุลเบากว่ามันก็แยกตัว พอมันอยู่ในฐานะที่เป็นของเหลวเหมือนกัน แต่ของเหลวที่เป็นน้ำมันกับของเหลวที่เป็นสารอินทรีย์ประกอบ ของเหลวที่เป็นน้ำมันที่มันมีโมเลกุลที่เบากว่ามันก็แยกตัวออกมาแล้วก็ลอยขึ้นลอยขึ้นมาสะสมกันอยู่แค่นี้ ก็พูดอย่างเงี้ยถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จะพูดแปลแล้วเป็นไทยก็เป็นอย่างที่ผมพูดนี่แหละ ครับผมไม่อยากจะพูด อ่ะ ก็ ยุติ การถ่ายทอดสดในรอบบ่ายนี้ เพียงเท่านี้นะครับยินดีนะครับยินดีถ่ายทอดยินดีแลกเปลี่ยนยินดีถ่ายทอดถ่ายทอดแบบ แบบทำมายังไง เห็นมาอย่างไรพูดไปอย่างไร ก็ถ่ายทอดไปอย่างนั้น แบบหมดเปลือกหมดไส้หมดหลุมไม่มีกักนะครับผม สวัสดีครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้มีนัด มีหมอนัด ไปพบหมอ วันปรืนโน้นก็จะเริ่มทำความสะอาดหอกัน แล้วก็จะกลับมากันน้ำมันหอมตะไคร้อีกครั้งหนึ่ง ครับผม วันนี้ก็สวัสดี กันเพียงแค่นี้พบกันติดตามต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ